โอ้ย อายปวดท้องขนลุกอายโอ้ย อาย เอ้ยไอ้ผอมมึงอยู่ไหนเนี่ย จะมายังวะ ปวดท้อง มึงซื้อกระดาษเปียกมาด้วยนะ โอ้ยอาย เข้าห้องน้ำก็ได้เดี๋ยวลูกค้ามาโอ้ย โอ้ยหยุดโอ้ย นี่หยุดเอ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ยหยุดนี่คือการป้อน อาย
พี่จะเอาอะไรอ่ะ
อ๋อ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 ไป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  อ๋อ อ๋อ อายอา ฮัลโหลไอ้ผอมมึงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย เอาซื้อแกงในมาด้วยนะ ไอ้ผอม ไม่ต้องแล้ว มาแล้วหมดแล้วโอ้ยไหลไหลแค่นี้ก่อนนะไหลดักไปก่อนต้องดัก โอ้มาแล้วปล่อยแล้ว